เฮ้ย อยากได้แบบนี้เปิดไฟได้ด้วยอ่ะเฮ้ย มันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอแล้วมันจะใส่รถ ในประเทศไทยมันจะใส่ได้จริงเหรอรถในประเทศไทยอ่ะ เฮ้ยหรือมันจะก้องแก๊งอ่ะ เดี๋ยวสั่งเลยตอนนี้เลยปรับไฟได้สามระดับเลยเหรอแล้วก็ใหญ่กระจกใหญ่ส่องหน้าสบายเลยที่สำคัญต้องติดตั้งในรถยนต์ได้ในไทยด้วยนะ ลองดูมีอะไรให้ดู
อะไรอะ
แล้วก็หมดปัญหาแล้วนะที่ว่ากระจกไม่มีไฟกระจกแต่งหน้าเล็กอะ หลักร้อยมีอยู่จริงป๊าดใหญ่ไหม
โหใหญ่อะเออ
ใหญ่ไหม แล้วบอกอย่าบอกนะว่ามันเล็กมากเพราะว่าของของเดิมแค่นี้เองแค่ส่วนแค่นี้เอง
อืม
แล้วอย่าบอกนะไม่มีไฟเพราะสิ่งที่ให้เป็นแบบนี้
<chuckles>
เจ๋งไหม
เท่
นี่ ขายแค่สองร้อยกว่าบาท
เต็ม จริงอะ
ได้ขนาดนี้เลยนะ ดู
เออใหญ่นะ
ดูหรูหราเลยนะและการใส่ง่ายมากมันมีสายคล้องแบบนี้เห็นไหม
อืม
ดูแล้วเวลาเก็บเก็บเนี้ย ง่ายไหมง่าย
เออ
สองร้อยกว่าบาทจิ้มทีละก้าวตอนนี้รับรองว่าแฟนคุณถูกใจแน่นอน